สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้อยู่แน่นท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ตอนนี้นะ มาตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า มาตัดหญ้าแต่เช้าๆ พี่น้อง หากก็แล้ว ไปให้งัว งัวสี่ห้าโตหนึ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้หยุดงานเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปฉีดวัคซีน ก็เลยหยุดงาน ก็เลยว่าง ก็เลยมาตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง ขี่ซาเล้งมาพี่น้อง สี่ห้าสอบพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ เมือนี่ก็สิได้แวะเบิ่งสาวจ่อยพี่น้อง ไปถามเบิ่งอาการเพิ่น ฉีดวัคซีนมาเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าคืนนี้มีคนแพ้ยาพี่น้อง หลังจากได้รับวัคซีนอันเอสตร้าเมืออะไรผัด กลางคืนมาผัดว่ามีคนแพ้เป็นตุ่มคันเต็มตนโตพี่น้อง เป็นตาย้านเลยพี่น้อง แต่ว่ามาพอมาฮอดอันโฮงหมอ ก็ใส่ยุบใส่ยาให้ หายใจฝืด เฮาก็ใส่ออกซิเจนให้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าไคแน่เนาะพี่น้อง อาการก็ดีไปพี่น้อง ตอน 10 โมงกลางคืนแหละเพิ่นมาพี่น้อง จักทุ่ม 10 โมงคืนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 ทุ่มพี่น้อง หมอก็บ่เก่งปานใดดอก พอดี 4 ทุ่มครึ่งเพิ่นมาคืนนี้เนาะพี่น้อง ได้ใส่ยุบใส่ยาให้เพิ่น ก็มีแฮงมาแล้วก็หมอก็ได้ขึ้นมานอนเฮือนเนาะพี่น้อง ตื่นมาก็เลยมาตัดหญ้าให้งัวเนาะ บ่ได้อยู่เลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้หยุด การฉีดวัคซีนเฮาก็แม่นหยุดเนาะ แต่ว่าคิดว่าวันต่อไปก็คือสิได้ลงอีกพี่น้อง แต่ตอนนี้หมอกำลังสิเมือเนาะพี่น้อง หามาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าให้งัวละ ได้สี่ห้าสอบ เมือนี่สิแวะเบิ่งสาวจ่อย สิแวะถามเพิ่นเนาะว่า เป็นจั่งใดฉีดวัคซีน บ่ได้มีอาการหยังบ่นะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแวะถามเพิ่นพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เฮือนสาวจ่อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดเฮือนสาวจ่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาแวะเพิ่น เฮ็ดหยังยาย เฮ็ดหยัง ผักบุ้ง งัวจก ตำเลียงเข้าไปใส่หมดแล้ว บ้านนายูง ลูกสาวก็ไปแล้ว สาวจ่อยเพิ่นน่ะ เฒ่าๆ อีก ไปกับไผน่ะ ฮะ ไปแต่เฮิงแหละ มาแต่ตัดหญ้า ไปตัดหญ้าแล้วก็เลยมาแวะเบิ่ง เพิ่นบ่ได้ไข้บ่ เพิ่นสักยาเนาะ
บ่ละ
<laughs> ไอ้เพิ่นไปบ้านนายูงแต่เช้าบ่ครับ บ้านนั้นนะ เออ ดูก็จะระวังพลาดล้มซะ ฮะ
ค่อยไป
ค่อยไป
ค่อยย่อง
เออ เขาไปแต่เช้าบ่พ่นน่ะนะ เมือบ้านนะ เออ เพิ่นไปเอาเถ้าก็ไปเอาแต่เช้าพุ้น เออ
มันก็โป้
เออ คักเนาะ มักแฮงเนาะเถ้าเนาะ มาหา มาถามเพิ่นก็บ่อยู่ซั่นพี่น้อง ไอ้มาจอบสาวจ่อยฉีดยาจังนะเพิ่นไข้ บ่อยู่จ่อย
บ่เขา
เพิ่นไปเอาเถ้าพี่น้อง เอาเถ้ามาลาบกินตอนเที่ยงนี่เนาะ เจ้าบ่ได้เซาอันนั้นกระเพาะขึ้นเป็นในลงแหละ
คือเก่า
เอ้า คือเก่าเลย
มันเจ็บมา
เจ็บอยู่งอนพี่อยู่พี่อีก เออ ในท้องเลย แน่นคือเก่า บ่ลงเลยยาเม็ดเนาะ ยาน้ำเนาะ กินยาแก้หลาย ยาตัวใดก็บ่ลงก็มีแต่ฉีดก้นแหละ มันแน่นอยู่บ่ เดี๋ยวนี้ก็แน่นจุกๆ อยู่บ่
มันแห้ง
เออ
มันฮ้อน
เออ เคี้ยวหมากใส่ก็บ่เซา <laughs> มา ย่าน่ะกินยาบ่เซา เคี้ยวหมากใส่แล้วมันเซา คือเห็นเคี้ยวหมากตลอดแท้ แซ่บเด้อเคี้ยวหมากเนาะ ขาดบ่ได้แม่นบ่เคี้ยวหมากนี่ ของแซ่บเนาะ ยาชูกำลังผู้เฒ่าก็คือเคี้ยวหมาก เข้าสวนทำครัวพี่น้อง เสียหญ้าสวน ดูกระดอก อาบน้ำก็ไหลลงมาเลย บ่ย่างหดหน่อยเนาะ
เขาบอกว่า
คันมีฝุ่นแม่งสิงามแล้วนี่นะ ตอนนั้นถามเฮาบ่ได้ฉีดบ่ เพิ่น โอ้ย 18 ปีขึ้นเขาฉีด โอ้ย เฮามีแต่ 17 เนาะ เพิ่นว่า เออ 17 บ่ได้ฉีดแล้วว่ะ 17 ยังน้อยอยู่ว่ะ <laughs> คัน 18 จังได้ฉีดว่ะ เออ 17 ปี นางออนก็ฮอด 17 แหละ เออ มีแต่ผู้ 17 ปี เด็กน้อย เอาเด็กน้อยซั่นน่ะนี่ <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยพี่น้อง ว่าหยอกบ่นั่น บ่อยากฉีดวัคซีน เขาฉีดแต่ 18 ปีขึ้น บ่นั่นเฮาก็อายุ 17 ฉีดบ่ได้พี่น้อง อายุยังบ่ทันถึง ฉีดบ่ได้
มาเช้า
หือ
ไม่เช้าเหมือนกัน
สิฮอด20แหละ เออเพิ่นว่าเฮาก็17ปลายบ่ทันฮอด18ซ้ำพุ่นน่ะเฮาก็17ปลายๆเพิ่นน่ะฉีดบ่ได้เนาะเพิ่นน่ะเออคัน17ปลายฉีดบ่ได้ว่า18จังฉีดได้ว่ะ
มาเช้าแล้ว
เออสิฮอด20แล้ว ตัวซะเนาะ ตัวอายุมัน ตัวอายุว่า17 18
เขาบอกว่า เช้า
ประมาณ20แม่นบ่ เออมันก็สิฮอดประมาณนี้แหละ
เขาบอกว่า
ประมาณ20หั่นแหละ
20 ปี
เออ
ผมว่า
หือ
ผมมาขอเราก็ไป20 ปี
เออตอนมาขอกันเท่าไหร่ แม่นแล้วคือแม่นประมาณนั้นแหละเนาะ
อืม
<laughs> เอกสารยังเขาเขียนเขาก็ว่า20แม่นบ่
20
17มันก็ยังน้อยเติบแล้วคัน17เนาะ FC ถามบ้านนั้นคือบ่ได้ฉีดบ่สะออนบ่ได้ฉีดบ่เต็งก็ตอบว่ามาอายุบ่ทันฮอด18 <laughs> อันนั้นย่านเข็มบ่ ย่านเข็ม
ผมว่า20 ปี
มาส่องมือ ส่องมือเฮือนเพิ่น ไม่มีไผอยู่ซ้ำพี่น้อง ว่างเปล่าป้าห้องนอนเพิ่นล็อกกระแจเรียบร้อยห้องนอนบ่นั้นเพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นครัวเพิ่นโอ้สะอาดสะอ้างอะไรพี่น้องเย็น ไม่มีคนอยู่แม่อยู่ผู้เดียวตอนนี้เพราะว่าถ้าจอยก็ไปเอาเท่า ถ้าจอยก็ไปเอาเท่า เอาเท่ามากินตอนเที่ยงเพิ่นว่า ประตูทางเขาเฮือนใหญ่เพิ่นก็ปิดเรียบร้อยแล้วแต่ยายอยู่สวนทำครัวพุ่นสวนผักพี่น้อง อยู่พุ่นผู้เดียว ถ้าจะไปอยู่หมอก็จะได้เมื่อแล้วพี่น้อง เอาสิถามเพิ่นทักตัว เพิ่นมาอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังบ่ได้ไข้บ่ได้หยังก็โอเคพี่น้องก็ดีพี่น้อง เป็นห่วงอย่านะเพิ่นไข้เพิ่นหยังบ่จักยากินนะครับพี่น้อง เฮาสิเมื่อไหร่ยาย ไปตัดหญ้าให้งัว ตัดอยู่หนองเซโนพุ่น มาพ้อผู้สาวพี่น้อง มาสะเจอพ้อสาวนก พ้อยายนก ไปหยัง
เงินให้สภา
เขาถืกเลขบ่
บ่
เงินหยังซั่นน่ะ เอาไว้ เอาล่ะพี่น้อง มาหาสาวจ่อยก็บ่พ้อ พ้อแต่ยาย เอาด้านออกมาพ้อผู้สาวอีกพี่น้อง พ้อสาวนก หมอสิเมือแล้ว เอาหญ้ามาให้งัวบัดนี้พี่น้อง เอาไปพ้อกันอยู่เฮือนหมออีกพี่น้อง ไอ้บัดนี้นะ ไปเลยพี่น้อง ตอนนี้ฮอดเฮือนพี่น้อง อันนั้นลูกสาว เอาสาวถ่านไปยังนะ คือบอกสบายดีป่าลุงว่าลูกสาวดีว่า ลูกสาวขี้อายพี่น้อง มันสิไปดังไฟเฮ็ดกินนั่น ลูกสาวท่านหมอเองพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ไอ้บัดนี้สิได้เอาหญ้าให้งัวพี่น้อง ไปตัดหญ้า เฮาก็มาแวะสาวจ่อยก็บ่อยู่ เพิ่นไปเอาเถ้าพี่น้อง อันนี้สิได้เอาหญ้าให้งัวได้พี่น้องเอ้ย ใส่ลูกสาวเป็นมือกล้องให้พี่น้อง งัวกะสามสี่โตนึงดอกพี่น้อง ลูกน้อยมันก็จักไปทางใด อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็บางกกไม้นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัดหญ้ามาเทื่อละสามสี่สอบมันดอกพี่น้องเอ้ย อ้าย แล้วก็ฮ้องพี่น้อง แล้วที่เฮาไปอันต่อได้ไปขังได้หั่นนะพี่น้อง เอามาเลี้ยงไว้นะพี่น้อง อันนี้สวนเนาะพี่น้อง สวนครัวเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ปลูกไว้ ก็หมากมี่ หมากเม่อ หมากอิหยังบ่ฮู้ หมากขนุนขนินบ่ บ่ฮู้ว่าหมากมี่เขาฮ้องแนวใดเนาะพี่น้อง ถ้าลูกสาว ให้ลูกสาวเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย สิเอาหญ้าให้งัวพี่น้อง หญ้าบ่ทันได้ลงแต่รถซาเล้งเลยพี่น้อง งัวเพิ่นอยากพี่น้อง โอ้ อยู่ใกล้วัด นี่แต่เสียงจักรเสียงอิหยังสัตว์ เสียงจักรเสียงเลื่อยเขาเฮ็ดเวียกในวัดพี่น้อง ว่าอยู่ใกล้วัดเนาะพี่น้อง เด้ลูกสาวมาแล้ว ให้ลูกสาวเป็นมือกล้อง มาฮอดก็ต้องสบายดีก็ได้ อันนี้ลูกสาวใส่หน้าตาน่ะเบิ่งนะว่า โอ้ย ขาวจูนพูนอยู่พี่น้อง กดแดงหั่นเด้ หญ้าให้งัวครับพี่น้อง ไปก็ไปฮ้องแล้วจะมาเทิงอันนั้นน่ะ ตามที่เลขรางวัลที่ 1 บ่ได้เหมือนกันเลย เลขกินยา ตามที่เลขรางวัลที่ 1 พี่แม่สิละ
ไปให้อีกโตหนึ่ง
ขอยางนะ แกงละ
ต้นหมากชมพู่ งัว
เครื่องยังลายแต่ละ เจ๊สิคืนนะ ถ่ายดีๆ สิ มันอยากให้งัวพี่น้อง สามสี่ตัว ตัวหนึ่งจะไปทางไหน โอ้ เนี่ยขวดแก้วอันนี้ ขวดจูดนี่
เดี๋ยวมันสิแตก
มันสิแตก เอาขวดแก้วไปถิ่มก่อน เดี๋ยวไปเอาหญ้าก่อน กินข้าวมาก่อน
นี่ ได้สองกระสอบ
สอบที่สองอันนี้พี่น้องเอามาให้ก็ กินเป็นลาย
มันจัง
อิ่ม
มันจังตุ้ย
ตุ้ย อ่ะ
ป้าเพิ่นหิวแฮง
หิวแฮงหลายมื้อแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง พักผ่อน
ก็เลยไปเกี่ยวหญ้า ไปตัดหญ้า
เฮ็ดกับโควิดมาหลายก็เลยพักผ่อนมื้อนี้ ก็เลยได้ไปตัดหญ้ามาให้งัวกินพี่น้อง งัวก็หิวแฮง หมอไปเฮ็ดแต่เวียกกับโควิด แต่บ่ได้เอาหญ้าให้งัวให้หยังหรอก งัวก็บ่มีหญ้าสิกิน จ่อยหมดพี่น้อง อันนี้โอกาสดีมื้อนี้พักผ่อน ก็เลย
ไปตัดหญ้าให้งัว
ไปตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง
นี่งัวน้อยตัวหนึ่งมาแล้ว
เออ มาแล้วแม่นะ
นี่เพิ่นกิน
เอาไปไว้ก่อนตัวนี้
บักหลาย
ป้าเอานี่แหละ มันหมดไปให้ มาแล้วมา เอาไว้อยู่ก็ได้ ไว้นี่ก็ได้
ผักบ่
เอาพี่น้องมาเก็บไว้อยู่รถ เอารถไว้
ผักบ่
มาภาคมาเลย ไป เฮ้ย เฮ้ย
เอาสิจับให้
โอ้ย จับเอาก่อน
หนัก
อันนี้เอาขึ้นไว้พี่น้อง เหลืออยู่สามสอบพี่น้อง ไว้กินตอนแลง
สามสอบก็หลายเติบ
สามสอบให้กินมื้อแลงพี่น้อง ก็ยัง เมื่อยพี่น้องนะครับ โอเคนะพี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้อง เอาหญ้าให้งัวพี่น้อง เมื่อยพี่น้อง ไป พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง เสียไปหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้อง